โหแต่ละวันมีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ อะไรก่อน ฉันละปวดหัว ทำงานไม่ปวดหัวเท่าเรื่องแบบแต่ละมื้อแต่ละเดย์
ปากฉีกจมูกหักเลยอ่ะ
โอ้ยตั้มเอ้ย โรงพยาบาลไหนเนี่ยจะไปเยี่ยม แล้วมันเยี่ยมมันก็กินอะไรไม่ได้เป็นอะไรไม่เป็นปากฉีก ตั้มวราวุธ
เอาไปล้มได้ยังไงอ่ะ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูมัน
เขา
ลูกเอ้ย มึงหน้ามึงเพิ่งหล่อมึง
อันนี้อะไรเลยอะไร
อะไร หน้ามันหล่อขนาดนั้นน่ะ
ยังไม่ได้อ่านข่าวเลยค่ะ
วันวันหนึ่งจะให้ฉันเวียนหัวกันเรื่องอะไรกันไกลนะ รู้แล้วทำไมคนชอบยุ่งเรื่องดารา
คือว่าเอาหินตาม ลืมเสร็จก่อน
รู้ไหมพี่นัท
ป้ายัง
ทำไมคนเราชอบยุ่งเรื่องดาราเพราะทำให้เรื่องของเราเล็กไปเลย
เสียงก่อนก็ได้
เรื่องของดาราทำให้เรื่องของพวกเราได้ที่เป็นแต่ละวันเล็กไปเลย
ป้า เอาของเข้าไป
ใช่ไหมฮอลลี่
คะ
เรื่องของดารามันทำให้เรื่อง
เอาแล้วป้าขึ้นไลน์แล้วมันจะได้ยังไง
พูดถึงอะไร
ขึ้นไปเลย
พูดถึงอะไร
เอาตะกร้าน้ำพริกก็ยังไม่ได้เอาเข้าไอ้บิวก็ ยังไม่ได้เอาเข้า
อ้าวแล้วเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับ
ปิดไปก่อน คุณสิริพรเดี๋ยวขอลงแป๊บนึง <laughs> และบิวไอเร็ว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 มากดมาลงก่อนลงก่อนพี่นัทเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย โถฉันกำลังเมาส์แตกเดี๋ยวขอเมาส์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ฉันอยาก